สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ เอาเปิดผิดนะเฮ้ย วันนี้นะคะก็มาพบ เอาหรือเปิดผิดถึงอ่ะ โอ้ถูกมีหน้านี้เนาะ มาพบกันกับแนวทางหวยฮานอยนะคะ หวยฮานอยของวันที่ 29 นะคะ ก่อนจะไปวันที่ 19 29 แอดก็ขอสรุปของวันที่ 20 20 20 28 ให้ก่อนนะคะ ขออภัยเลยนะคะ เบอร์จัด มึนเลยค่ะ เพลียแดดนะคะทุกคน ก็นอยแยกตายเลยค่ะ เพิ่งจะชมไปเมื่อวานนะคะโอ้อยากให้เข้าดีเหมือนเมื่อวานนะคะ แต่ก็ไม่ได้นะคะนอยแยกขออภัยเลยนะคะ ว้าฮานอยค่ะโอ้ยฮานอยนะคะ แต่ว่าเข้าแค่นอยปกติเนาะปัดได้แค่นอยปกติน่าเสียดายมากนะคะ สูตรสลับกันไปหมดเลยนะคะ สูตรวิ่งรูดนะคะ แอดก็ว่าอายุทำไมหวยมันกระจัดกระจายกันเหลือเกินเนาะหวยไอ้สูตรไอ้เนี่ยค่ะ สูตรแยกนะคะ สูตรของแอดนี่จะมีสูตรแยกให้สูตร4นอยเย็นนะคะ สูตร4นอยเย็น สูตรตอนเย็นนั่นแหละค่ะที่เราเล่นกันสูตรแล้วก็สูตรเม็ดเดียวนะคะ ใครชอบเม็ดเดียวก็ลองรูดเม็ดเดียวดูนะคะ เม็ดเดียวก็คือตัวรูดนะคะ ไม่ใช่ตัวเจาะนะคะ ตัวรูด ตัวเจาะก็แล้วแต่อารมณ์วันไหนแอดมั่นใจแอดก็จะวงกลมแล้วก็ติ๊กให้นะคะ วันบางวันก็เอาขึ้นอะไรนะ เอาขึ้นเป็นเม็ดเดียวให้นะคะ น่าเสียดายแอดว่าแล้วมันต้องเบิ้ลไม่22ก็33แต่มันมาวันนี้เนาะทุกคนเนาะแอดก็ไม่ได้เอาขึ้นให้แอดกลัวไปแบบเอาขึ้นให้แล้วมันก็ไม่มานะคะ เหมือนแอดเอาขึ้น22ไม่มามาวันนี้หมู่เมื่อวานนี้มั่นใจมาก33 332มา329เนาะว้าสู้กันต่อไปนะคะ ทุกคนแต่ตารางโอ้ตารางสูตรฮานอยเย็นปังมากเลยนะคะ ทุกคนแตก3นอยเลยนะคะ แตก3นอยเนาะเพราะว่าเอาแค่4นอยเย็นนะคะ อันนี้เอาแค่4นอยเย็นก็คือแตก372นอยกิจนะคะ แตก433นะคะนี่แตก696ทุกคนดูตารางเอาเลยก็ได้นะคะ ทุกคนไม่ต้องดูที่แอดจับให้ก็ได้ เหมือนทุกคนชอบโอ้แอดคือตารางแอดคือเป็นจังสีว่าอย่างเงี้ยก็หรือว่าทุกคนจะชอบอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมมันมา33โอ้แอดมี3เราจะไปเบิ้ลตัวไหนดีวะรูดเบิ้ลก็ไม่อยากรูดครบ10ตัวเนาะถ้ารูดแค่7ตัวนะคะ ก็รูด7รูด9รูด6รูด3รูด2รูด4รูด1รูด8นะคะ แต่ส่วนมากเขาไม่รูดกันอย่างนี้นะคะ เบิ้ลส่วนมากจะรูดหมดเลยนะคะ เอ้า รูดเบิ้ลมันก็เบิ้ลไปหมดโลดเนาะ เออว่ะ เออ แอด ไม่ก็ตัดตัวอื่นออกไง ตัด 00 ออก ตัด 11 ออก อะไรอย่างนี้ไงคะ นั่นตัดก็คือออกนะ <laughs> เนี่ยค่ะ เบิ้ลหามในตารางเลยนะคะ ทุกคน บอกแต่คนอื่นแหละค่ะ แอดนี่เบิ้ลหามในตารางเลยนะคะนี่ หรือทุกคนจะชอบ 96 อย่างนี้ก็จับเอาเลยค่ะ บางท่านจับตารางเก่งกว่าแอดอีกนะคะ นี่เห็นไหม อู้ เข้าเกือบทุกหวยเลยนะคะ แต่ว่า 3 ตัวใครวินนี่กำไรบานค่ะ แตกแน่นอนนะคะ 3 นอยนี้ได้แน่นอน นอยปกกับนอยพิเศษนะคะ ยังไงวินก็ได้ครึ่งต่อครึ่งเลยละค่ะ ก็คุ้มค่ะ ถ้าวินนะคะ แต่เราก็ต้องมีทุนขึ้น มีทุนหลายพัน หลักพันขึ้นแล้วจ้ะ มีทุนหลักพันขึ้นนะคะ ทุกคน พิจารณากันดูถ้าจะวินนะคะ แต่ว่าถ้าได้มามันก็คุ้มนะคะ ทุกคน แต่ถ้ามันเข้านะคะ แต่ถ้าไม่เข้านี่นะสิเนาะ เออ ก็ประมาณนั้นแหละค่ะทุกคน เพราะว่ามันก็ไม่ได้เข้าทุกหวยนะคะ ส่วนตัวแอดชอบวิน 3 ตัวมากกว่านะคะ แต่ว่าหวยไฟแอดเอาอีกแล้วนะคะ ไฟแอดทำไมชอบเป็นสีส้มสีขาวนะคะ มันตีกันบ่เหรอ หรือว่าเป็นเพราะเงาแอดปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บอย่างนี้บ่เหรอ ขออภัยด้วยจ้ะ เงามันไฟมันเป็นเดี๋ยวสักพักก็สีส้ม เดี๋ยวสักพักก็สีขาวนะคะ เปิดทั้งสีส้มสีขาวเลยนะคะ ไฟตีกัน สงสัยมันตีกันจ้ะ มาดูเลขของวันที่ 29 ของเรานะคะ โอ้ย แอดเป็นอะไรทำไมติดอ่างจังวันนี้ ฮานอยรวมนะคะ ให้ไปที่เด่น 1 2 3 นะคะ วิ่งรูดให้ไปที่ 1 2 นะคะ นี่คือสูตรฮานอยรวมก็คือตั้งแต่เช้ายันเย็นนะคะ ฮานอยรวมไม่ใช่รวมของแอดนี่ไม่ใช่สูตรฮานอยรวมเหมือนคนอื่นนะคะ สูตรฮานอยรวมนี่ก็คือรวมตั้งแต่เช้า บางท่านก็เล่นตั้งแต่เช้ากันเนาะ ก็ลองดูค่ะ แล้วแต่คนจะพลิกแพลงสูตรนะคะ เด่น 1 2 3 นะคะ วิ่งรูด 1 2 นะคะ 5 1 5 2 5 3 6 1 6 2 6 3 7 1 7 2 7 3 นะคะ ก็กลับหัวเอาค่ะ ถ้าชอบก็จะเป็น 9 1 9 2 9 3 นะคะ ในตารางนะคะ ในตารางมี 5 7 2 6 9 1 3 นะคะ 5 6 7 5 6 3 5 2 7 5 2 3 1 6 7 1 6 3 1 2 7 1 2 3 นะคะ วันจันทร์ก็เปลี่ยนอาทิตย์ใหม่แล้วนะคะ ก็ไม่รู้หวยจะมาอีท่าไหนแนวไหนนะคะ หวยฮานอยนี่ เราสู้กับระบบ AI นะคะ ทุกคน ถ้าได้นี่ก็คือมา วันไหนเข้านี่ก็เข้านะคะ วันไหนปังก็คือปัง แต่ถ้าวันไหนไปไม่ได้นี่มันก็ไม่ได้จริงๆค่ะทุกคน อู้ สูตรหลานนี่ตายเลยนะคะ สีน้อยก็ขออภัยเด้อ เอามาดูนะคะ นอยแยกนะคะ 93 นะคะ กิจให้ไปที่ 93 พิเศษให้ไปที่ 81 ปกติให้ไปที่ 57 VIP ให้ไปที่ 30 กาชาดให้ไปที่ 51 นะคะ สามัคคีให้ไปที่ 32 พัฒนาให้ไปที่ 51 เอ้า เลขอารมณ์ดีคือหลายแท้ 51 หลายคู่มากนะคะนี่ 51 สองคู่เลยเนาะนี่เนาะ เลขอารมณ์ดีนะคะ โอ้จะมายังไงเนาะมาดูสูตรเม็ดเดียวของเรานะคะ สูตรเม็ดเดียวก็คือตัวรูดเม็ดเดียวนะคะ วิ่งรูดเม็ดเดียว คุ้มไม่คุ้มก็ลองพิจารณากันดูบางท่านก็ชอบรูดเม็ดเดียวนะคะ ไม่ว่ากันค่ะชอบยังไงไปอย่างนั้นนะคะ แต่ว่าจะรูดนอยไหนนี่นะสิ ก็สังเกตเอานะคะ ทุกคนจ้าสิไปหน่อยไดแอดวาสันเอาลองดูนะคะ บางท่านสังเกตตีโจทย์แตกกว่าแอดอีกนะคะ บางท่านโอ้อยู่รอบนอกนะคะ มาดูนะคะ เม็ดเดียวให้ไปที่9นะคะ เม็ดเดียวยังอยู่ที่9นะคะ มาดูเด่นแอดยังอยู่ที่ตัวเดิมเด่นนะคะ แต่ว่าตัวเจาะเปลี่ยนนะคะ789นะคะ75 76 77นะคะ85 86 87 95 96 97นะคะไอที่แอดวงกลมแล้วก็นี่ให้แอดรู้สึกว่าเหมือนมันจะมานะคะ2ตัวนี้นะคะ แอดเน้นไปที่2ตัวนี้นะคะ95 65แล้วก็87นะคะ ซื้อหวยไม่กลับตับแตกอีกนะคะ ทุกคนมาดูในตารางกันนะคะ7965804นะคะ7965804 798 789 787 769 767นะคะ589 587 569 567โอ้หวยไหม กลับหัวกันเอาเด้อค่ะ ถ้าในตารางอย่างเช่นถ้าชอบ789ก็อย่าลืมไป786ด้วยนะคะ ทุกคนหวยมาแบบนี้นะคะ หวยอยู่กลางๆไปถึงสูงเลยนะคะ เป็นแต่ไปสูตรลาวพัฒนาแถเนาะสูตรนี้ เฮ้ยพรุ่งนี้แอดว่าหวยสูงเฮ้ย มันเป็นยังไงก็ไม่รู้นี่สูตรฮานอยก็มาอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวแอดจะลงสูตรสรุปให้อยู่นะคะลาวพัฒนาไม่ต้องกลัวเด้อจะมีสูตรสรุปรวมให้ด้วยนะคะ เบิ่งแนวทางเลขแล้วมันขึ้นมาแนวนี้เนาะว่าสัน เลขมาสูงเลยนะคะ ทุกคนถือว่าสูงอยู่นะคะ ตัวประกบก็สูง789นะคะ ยังยืนอยู่ที่789นะคะ ไม่ไปไหนแต่ว่าฮานอยมันจะไป789กับแอดไหมคะพรุ่งนี้ พิจารณากันดูเด้อเม็ดเดียวให้ไปที่9นะคะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด นอยปกติน่าจะยัง9ยังอยู่นะคะนอยปกติ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนาะ29ก็สวยเด้ เลขวันที่เนาะวันที่29ทุกคน คิดอะไรไม่ออกก็ซื้อเลขวันที่นะคะ29พรุ่งนี้มีเลขธูปนะคะ ลงสนามอยู่ค่ะพรุ่งนี้มีเลขธูปนะคะ เลขธูปเก่าก็124เนาะก็แปลงเป็น724กันนะคะ เอาสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ลาไปก่อนเด้อขอให้หมานขอให้เฮงนะคะ วิเคราะห์เอาเด้อเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะแอดก็เน้นย้ำว่าเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ถ้าชอบคลิปนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยเด้อค่ะ จะได้ไม่พลาดนะคะ คลิปเด็ดๆคลิปเจ๋งๆนะคะเผื่อมีตัวเด็ดนะคะแอดเอามาฝากนะคะ กดกระดิ่งไว้เด้อจ้ะจะได้ไม่พลาดนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ลาไปก่อนขอให้ FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel นะคะ โชคดีกันทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ